คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะก็วันนี้นะเจอกันในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์เหมือนเดิมนะทุกคนมากับเกมสาวถ้ำเนาะ ในกลุ่มเนาะคุณจ้างมันเตอร์แจ้งเข้ามาเนาะก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนหลักๆมี4เกมเนาะมีเมลแล้วก็สาวถ้ำมาจงแล้วก็ตลาดน้ำนั่นเองนะ อ่ะ ก็วันนี้จะมาเล่นสาวถ้ำเนาะเดี๋ยวถ้ายังไม่หมดเวลาเนาะก็จะลองไปเล่นแมวดูนะว่ามันจะยังให้อยู่หรือเปล่าเนาะ ในกลุ่มก็จะพูดคุยกันเรื่องเกมนะทุกคนก็มาแชร์กันเนาะว่าเกมนี้แตกหรือเกมนี้ไม่แตกเนาะก็ถ้าใครอยากสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะน้องก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ ให้ดูกลุ่มคร่าวๆแค่นี้ละกันนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go มาค่ะทุกคนก็นะวันนี้พกทุนมาที่154บาท เหนื่อยนะทุกคนเมื่อกี้นะพูดมากไปหน่อย ไม่ใช่พูดมากอย่างเดียวนะพูดเร็วด้วย หายใจไม่ทันเลยอ่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะสาวถ้ำวันนี้นะเขาบ่นกันเหลือเกินนะคะในกลุ่มว่า สาวถ้ำเกลือ เกลือจริงไหม scatter ตอกหน้าไปหนึ่งที <laughs> ยังได้ลุ้นนะทุกคนยังได้ลุ้น โอ้นั่น <laughs> scatter ตอกหน้าเขาไปหนึ่งทีนะลูกรัก นั่น5ตัวไอ้เหี้ย มา12หมุนนะคะทุกคน อย่าเกลือนะขอร้อง5ตัวนะ เคมาช่องหนึ่งนั่นแหละอุ้ยเฮียช็อตนี้300เฮียอยากสวยล้างหน้ากระดาน 655 บาท มาจัดมาอีก5ฟรี4ฟรี ว่าวไปแล้ว1 10ไหม10ช่องหนึ่ง10ช่องหนึ่งมีอยู่แล้วมาทำไมเรา ไอ้เหี้ยโคตรมั่ว 1,344นะทุกคนอ่ะ อุ้ยมาดีนะทุกคนแล้วก็มาเร็วด้วย ก็คือปกติถ้าฟรีลง5ตัวนะก็คือโคตรเกลือ 2,000 นะ จบที่ 2,000 มาต่อเลย โดดเบ็ดเลยนะทุกคน แม่งเมื่อกี้คิดหนักนะคิดว่าจะโดดเบ็ดดีไหมหรือว่าจะไปแค่เบ็ด12ก่อน คือโดดเบ็ดนี่ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้โดดจากเบ็ด8มาเบ็ด20เนาะแต่เราโดดเบ็ด8มาเบ็ด40นะทุกคน แต่ว่าก็ลองเสี่ยงดูแล้วกันเนาะไม่เสียหาย ก็ถ้ามันหมดก็คงจะเสียหายนะทุกคนเสียหายไป 2,000 เลยแหละ โอ้โห โอ้โหว้าวรัวๆว้าวตั้งแต่ 2,000 แล้ว แม่ง เฮีย อะไรเนี่ย เบ็ด80ยังเกลือ มา โอ้โห ไอ้เหี้ย เหลือ700แล้วนะทุกคนโอ้โห ต่อไหมเค ก็ยังดีนะทุกคนได้คืนมา แค่ 1,000 <laughs> เจไปดี ยังต่อไอ้เขียวไหม ไอ้เขียวต่อ 2,800โอ้โหทุกคน 5,000 แล้วเฮีย ไอ้เขียวช็อตเดียวเลยทุกคน 3,700 เท่าไหร่ 32 พอดีกว่านะทุกคนก็ 5,000 แล้วนะ ทุนเรามาแค่ 150 จริงๆก็ควรจะเลิกตั้งแต่ 2,000 แล้วนะทุกคน แล้วเราก็ค่อยเติมไปเล่นใหม่ก็ได้เนาะ อ่ะ ก็รอบนี้ก็ถือว่า ยังโชคดีอยู่นะ เดี๋ยวว่าจะไปจัดแมวต่อนะ แล้วก็น้องมีช่องสำรองนะทุกคน หมกสีหยอย V2 นะ ไม่แน่แมวอาจจะเอาไปลงช่องนั้นเนาะ ก็ไปติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบนะ น้องก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย